อามาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม tactor eiei นะผมวันนี้นะผมคือผมแบบผมสงสัยมานานมากนะครับผมว่าทำไมแบบไอติมมันไม่มีแบบว่าไอติมรสเผ็ดเลยนะครับผมคือแบบผมเนี่ยกินเผ็ดนี่แบบโคตรจะเก่งเอาจริงๆเลยคือแบบผมบ้านผมมาปลูกต้นพริกไว้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าต้นนะทุกคนคือแบบผมกินพริกแบบหมดหมดสวนเลยอะคือยังไม่เผ็ดอ่ะก็คือผมจะมาทดลองก็คือวันนี้ผมได้ซื้อไอติมมาสองแท่งนะครับผมเป็นยี่ห้อของแมกนัมนะครับผมทุกคนทั้งทั้งสองแท่งเลยนะก็ราคาที่ผมซื้อมาประมาณห้าสิบกว่าล้านนะครับผมทุกคนทั้งสองแท่งนี้คือรวมกันห้าสิบกว่าล้านนะครับผมสมมติถ้าใครสงสัยว่าทำไมราคาแพงเพราะว่าผมสั่งมาจากเมืองนอกนะครับผมก็คือเมืองฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับผมทุกคนมันก็เลยแพงนะเพราะว่าส่งมาจากเครื่องบินเจ็ตนะครับผมเครื่องบินเจ็ตเพิ่งมาจอดหน้าบ้านผมเมื่อกี้ทุกคนแล้วก็ผมได้ซื้อพริกอันนี้มานะครับผมทุกคนเป็นพริกของ อันนี้นะผมแต่เขาไม่ได้จ่ายนะคือผมจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกชื่อนะครับผมทุกคนประมาณยี่สิบกว่าล้านนะทุกคนผมไม่อยากจะพูดหรอกเนาะแล้วก็วันนี้ก็คือจะมาทดลองก็คือผมจะมาแบบลองเอาพริกเนี่ยมาใส่กับไอติมนะครับผมมาดูว่าแบบมันจะแบบเผ็ดแบบทำให้ผมแบบเผ็ดได้หรือเปล่านะครับทุกคนไปดูเลยเอามาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแกะพริกเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนพริกนี้ก็อ้าว ผมแกะพริกเรียบร้อยนะครับผมดูพริกดูพริกดูพริกโอ้โหดูแกะผม อันนี้ก็คือไม่ค่อยเผ็ดนะสำหรับผมนะเอาจริงเลยมาไอติมรสแรกก็คือจะเป็นรสของโคล่านะครับผมซื้อมายี่สิบห้าล้านนะครับผมทุกคนมาแกะกันเลย โอ้ย ไอติมนี้ผมซื้อประมาณห้าชั่วโมงนะผมอาจจะละลายนิดนึงนะดูผมอืมอืม หักนิดนึงครับทุกคนไม่เป็นไรหรอก มาผมดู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  ดูใกล้ครับดูใกล้ครับ มามาเดี๋ยวคือมันจะจุ่มจุ่มลงไปในพริกเลยนะครับผมทุกคน อันนี้จะมีถาดถาดรองนิดนึงนะอันนี้ผมน่าจะแกะผิดวิธีนะผมดูดูดู โอ้โห อายอ่ะ โอ้โหทุกคนสวยละ ไอติมมันอันนั้นว่ะมาเดี๋ยวผมผมขออนุญาตใช้มือเลยกันนะ โอ้ย ทุกคนอันนี้ก็คือจะอยู่แบบนี้นะผมเพราะว่าไอติมผมมันละลายนิดนึงนะ โอ้โหดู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 ใกล้ อืมอันนี้ผมขออนุญาตกินชิ้นเล็กๆก่อนนะ อืม จริงๆมันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะดูดูดู อืม อันนี้นับแดงไปครับดูนะเต็มชิ้นนะ อือหือ เอามือมาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ทุกคน หวานหวานนะ อือหือ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ มาเดี๋ยวต่อ ชิ้นแรกก็ผ่านแล้วนะเอาจริงอ่ะความรู้สึกผมคือไม่เผ็ดนะเอาจริงอ่ะเหมือนกินแบบขนมเล่นๆนะทุกคนมาต่อชิ้นที่สองครับผม แมกนัมเหมือนกันนะแมกนัมเหมือนกันนะเอาจริงเลย อันนี้ก็ยี่สิบห้าล้านเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน เอ้ย มันแกะยากจังวะ นี่ครับผม รู้สึกแกะยากขออนุญาตใช้ฟันนะ เอามาครับผมทุกคน เอ้ย อะไรครับเนี่ยทุกคนมาดูดิ ละลายว่ะโอ้ ผมเพิ่งซื้อมาหนึ่งนาทีมันละลายได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนนะ อืมใช้ได้นะ ขออนุญาตใช้มือเลยกันนะผมทุกคนเพราะว่ามือผมก็ไม่ได้สกปรกนะเพราะว่าผมล้างจากน้ำตรงนู้นนะ น้ำตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหม น้ำนั้นสะอาดนะ มา อืมใช้ได้ใช้ได้ มา อืมขออนุญาตใช้มือนึงนะ เนื้อผมวิ่งเลยนะ โรยไปเลยครับผม โอ้ย แดงแป๊บล่ะแดงแป๊บล่ะ หมาผมเน้นๆนะดูดูดูเน้นๆนะเน้นๆนะ คำมันเล็กก่อน อือ เฮ้ย อะไรอร่อยจังเลยทุกคน ดูดูดูนี่ จุ่มไปจุ่มไปเลย สีฟ้านี่คือแร่แร่เพชรนะแร่เพชรนะ อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย รู้สึกไม่ค่อยเผ็ดนะน่าหมดแล้วเนี่ย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะทุกคนเพราะคลิปนี้คือแบบไอติมมาละลายทุกคนมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าดูเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็ใครนะครับผมอยากให้ผมทำแบบคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์ช่อง tactor eiei นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับผมทางคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ